แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ MGSP 11แพรพิชยาสุขวงศ์วิวัฒน์มิสแกรนด์ดอนเจดีนะคะ
วันนี้เข้าห้องน้ำแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกก่อนเข้าห้องดำนี่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่พอเข้าไปแล้วก็ตื่นเต้นกว่า กดดันกว่า
มีเสียน้ำตาไหมน้ำตา
นิดนึงเบาๆ เกือบจะไหลแต่ว่าฮึบไว้
เออค่ะ
เก่งไปหมดเลยค่ะ
อยากให้ขอบคุณนะครับแฟนๆคลับนะแล้วก็แม่ๆนางงามทั้งหลายที่ร่วมเชียร์ร่วมโหวตเรา
ค่ะแพรก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แฟนนางงามที่คอยดูไลฟ์พวกเราอยู่ตลอด ขอบคุณเพจทุกๆเพจนะคะ ที่นำเสนอ หรือว่าช่วยกองแชร์ออกไปก็ขอบคุณมากๆค่ะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับสาวงามทุกคนนะคะ รวมไปถึงกองด้วย PD กองด้วยก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมติดตามการประกวด final วันพรุ่งนี้ครับ
ก็อยากให้ทุกคนติดตามการประกวด final พรุ่งนี้เยอะๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ทางเพจมิสแกรนด์สุพรรณบุรีนะคะ หรือว่าจะไปซื้อที่งานก็ได้ งานจัดอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ
ได้ครับฝากไอจีให้ติดตามผลงานเราได้เลย
แพรก็อยากจะฝาก IG นะคะของแพรเองก็ชื่อว่าอภิชยานะคะ เป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าจะติดตามทาง Facebook ก็ได้ ชื่อว่าอภิชยาสุขวงศ์วิวัฒน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ